สวัสดีค่ะทุกคนของเล่นใหม่มาแล้ว มันคืออะไร มันคือเครื่องสไลด์ค่ะสำหรับสไลด์เนื้อสัตว์ หรือว่าสไลด์อะไรก็ได้ที่เราอยากสไลด์เนาะอันนี้สั่งมาจากในเน็ตนะคะ มาดูข้างในกล่องกัน นี่เมนูค่ะ จะมีแต่ภาษาจีนนะคะ ภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆไม่มีจ้า นี่หน้าน้องก็จะตะมุตะมิประมาณนี้ ก็จะมีส่วนของปุ่มเปิดปิด ตัวปรับระดับความหนา มีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้าเลยจ้า เลือกได้ตามใจชอบ ส่วนถาดก็คือจะวางข้างหลัง ก็คือสไลด์เสร็จลงข้างหลังเลยนะคะ ปลั๊กก็แบบสองขาเหมือนเมืองไทยเลย โอเค วันนี้เรามาลองสไลด์หมูสามชั้นกัน อันนี้แช่แข็งไว้เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มที่ระดับสามเลยค่ะ ก็จะได้ความหนาประมาณนี้ นี่ ต่อไประดับห้าค่ะ ถ้าทำหมูกระทะคิดว่าประมาณนี้พอดีเลยไม่หนาไม่บางเกินไป ต่อไประดับแปดนะคะ ก็จะหนาขึ้นมาอีกหน่อยนึง ปิดท้ายที่ระดับสิบค่ะ ก็จะได้หนาแบบนี้ โอเค วันนี้ตั้งใจทำ steamboat นะคะ ก็เลยสไลด์ที่ระดับสาม ส่วนระดับสิบห้าคือไม่ได้ลองค่ะ เพราะว่าหนาเกินไปแน่ๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมูสไลด์ของเรา สไลด์จากหมูครึ่งกิโลค่ะ ได้ประมาณนี้ การทำความสะอาดโอเคนะ ถาดรองสามารถเปิดเช็ดได้ ใบเลื่อยสามารถถอดออกมาเช็ดล้างได้แบบนี้ จบการรีวิวค่ะ ขออนุญาตไปกินหมูก่อนจ้า บ๊ายบาย